สวัสดีครับพี่น้องครับครัวคุณโจเปิดแล้วครับ เมนูอย่างน้อเนี่ยเนาะ
เมนูแซ่บๆครับผม
ตามคาดบ่เนาะ ตามคาดบ่เนาะเขาเอาหนูเก้าหรือเอาหนูมื้อเช้านี่มากิน
เอาหนูทั้งเกาทั้งเมื่อเช้าอ่ะโละออกให้หมดครับ ครับผม
อ๋อจากโตเนี่ย
ไม่รู้ครับ ประมาณไอ้กัสกี่ตัวนะที่เจ้าทราบอ่ะ
สิบกว่า
บ้าติมอดชีพดอกห้าหกโตนี่ยังเก่ง
ไม่ถึง
เอาเมื่อเช้านี่ก็เก้าแล้วไหม
เราเราไม่เอาหมดไง
เออ
มึงเอาจากโตทั้งเบิดอ่ะ
ตัวน้อยสองถุงอ่ะ
อือหือสองถุง
ถุงนึงสองตัวถุงนึงประมาณหกตัว
กันล้ม
เอามาบังลม
ประมาณหกตัว
กันนิดๆหน่อยๆดีกว่าประกันนะ
ประมาณหกตัว
โอ้กระทะมันน้อยโพูด
เนาะปลาเบิกกระทะหนึ่งครับ
ปลามือนี่ มือนี่ได้
โอ้ยมันได้อยู่แล้ววะนี่
ปลา เดี๋ยว
หาเว้าเนาะ
ปลา เบอร์กระป๋ากระทะเหล็ก เบอร์เบอร์กระทะใหญ่ลูกนึงครับเนอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอากับยายนุ้ยมาให้
เอาเอาโอ้มันใหญ่โพดนะ
โอ้ยถ่ายลงกับลงเลยเนาะ
อ๋อปลา
ทำใจว่าได้
บอปลาแล่น
ทำใจว่าได้
ก็รู้ว่ามัน
ผ่าน ซื้อมาให้ลุงน้อยจักอันเนี้ยใหญ่กว่านี้นะ
มันโอ้ยบอกเสือมัน มันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างแล้วทีนี้มันถ่ายไปแล้วมันไม่มีอะไรได้
อ๋อ
มันก็เลยมันมันเคยได้แล้วมัน โอ้ไม่อยากจะเฟซเลย
แทนที่แทนที่ได้ค่า
เออ
น้ำฟ้องจากปองตองปองเนาะ
เออ
เออลองเบิ่งฮะ ลองเลี้ยวก็ได้ด้วยอาหารมันนั่นเด้
เดี๋ยวมา เที่ยวไปโต้ตัดเลยไปลงไปลงลงเจ้าของไปฮอดนี่เจ้าของก็ลง
อ้วนนั่งบัง
ของเฮามื้ออื่นสองมื้อมันจังลงมื้อนั้นคลิปอันคลิปน้องฮีหัวตะลงหมู่บ้านนี่มื้อก่อนนี่ไหม
โอ้ ตายซ้ำด้วย
คลิปซอยจูอยู่อันบ้านอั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 นบ้านหยังก็
โอ้ย ไปเฮ็ดหยังขาจะนอนไว้จักก็ยากอิหยังนอนขนาดรถตู้น่ะ
อืม
อ๋อ
ฮอดยามใดก็นอน
ก็ยากย้อนนำเดินทางนั่นล่ะ
คนคนกำลังกินกำลังนอนนะป่านะ
โอ้ พวกผมก็เดินคือกัน
เอ้าเจ้าของนอนได้สามทุ่มพุ่นเนาะ
อ๋อป่าเรากำลังกินกำลังนอน
ไหวไหวกำลังกินกำลังนอน
ไว้กำลังกินกำลังนอน
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพง FC ปามนาดรับเพื่อน Official ครับ บรรยากาศหลังฮ้านครับมาอีกแล้วครัวครัวหลังฮ้านครับอันนี้ทีมงาน
อันนี้ครัวคุณโจ้
แน่นอน ครัวคุณโจ้
ครับ ถ้าครัวคุณ นุ้ยอยู่ทักพุ่น
YMD Sound
ดีไวดีสาวครับ
มันถือมันมีไฟบ่นี่มันก็บ่ฟูบ่ฟ้าดอกดิ
มันลุมไหมป๋า
ลมมันแฮงไหมเนาะ
โอ้ยทุกเอาใส่ซอนเอาออกรถ
ปรุงเลยได้ป่า
มื้อหลังเราเหลียหัวหนูไว้ถ้าถ้าตามันขาวแล้วเราก็ขึ้นเลยบ่คือปลาได้บ่
อืม
ได้ครับ กินมันจังหวานเด้ทุกหลายบ่แซ่บเด้
ก้อยก้อยขึ้นหนูนี่ไม่
แต่ว่าเพิ่นน่ะแต่ก้อยเนี่ยเรายังกินนั่นเอาเราคือบ่กินก้อยหนูเบิ่งจัก
เออง่วง ง่วงตัวใหญ่กว่า
เออ
ง่วงตัวใหญ่กว่านี้ตัว
เออเราคือบ่จุเบิ่งวะ
อืมจุหนูเนาะ
โอ้สกลกินไปทั่ว
อันนี้ผักเนี่ยมีผักใส่บ่นี่
ไม่มีมีแต่ใบกะเพรา
แต่ผัก กะเพราซื่อ
แม่นเหมือนมันผัดกะเพราผัด
แหมพริกแกนๆเลยเด้อนี่
ผัดเผ็ดใบกะเพรา
เออผัดกะเพราซื่อๆ
แต่ตำเครื่องตำตำเครื่องมาตำใส่ตะไคร้ใบมะกรูดข่าตะไคร้ใบ
บ่มีผักเขียบักแข้งบักเขียใส่เลย
บอครับ
ไอ้คุ้ม
ทางเงินทางเงินแก๊สทางสีน้ำเงิน
คุ้มคุ้มคุ้ม
อันนี้ผลงานมาเด้อ
เดียว
คุ้มเอาหนูให้
บอมันไม่ค่อยแรง
หนูเหลือ
ผลงานแต่ถึงแต่เมื่อวานนี่บ่
เอาให้มอดนะ
ฮะ
อันนี้ยักมื้อนี่ร่วมกัน
เอาหนูให้ไอ้มอดเนี่ย
อันนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ได้เก้าตัวป่ะ
หนูอยู่ในถังน้ำแข็งนะ
ของเมื่อวานนี่เบิด
อ่ะ
แปด
ติอยู่นี่เบิดตินี่
เราบ่รู้ว่าเราจะเฮ็ดหยัง
แม่นครับอยู่นี่เป็น
ป๊าไปหม้องใดศูนย์พันบ่หัน
ไอ้มอดที่เอาหนูมื้อนี่หรือที่เอาหนูมื้อวานนี่หรือที่เอาหนูเดี๋ยวนี้กำลังที่ออกไปยำเดี๋ยวบอสอยากถามที่เอาเอาแบบใดซะเนี่ย
เอาสดๆเอาสดๆให้เราเรามาสดๆ
สดวันนี้เลย
เนี่ยสดๆวันเนี่ยก็เพิ่งตำไปเนี่ย
อ๋อ ถ้าว่าท่านรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมพยายามก็แป๊บนึงท่านน่ะ
แป๊บนึง แต่ว่าสิได้สิโน่นนี่จักตัวเอา
ลึกๆในใจก็มีแหละสุดหนึ่งหรือสองเนี่ยมันต้องมีแหละ
คิดว่า
หรือป๋ามีความคิดเห็นบ้างเด
บ่บ่บ่คาดดอกมันเป็นไปได้อยู่บ่บรรยากาศนี่มันออกแน่นอน
ฮะบอจาก ฮะ หาเห็นบ่ตรงกัน
บ่บรรยากาศแบบนี้ มันบ่หนาวปานใดแม่มันกำลังสิดีเลย แต่คนยังคิดว่าสิออกมาเที่ยวเนาะ
เอ้า
อ่าบ่มีเรามีแต่น้ำปะนะ
ไม่ได้หมักไว้เฮ็ดเฮ็ดแบบ
บ่มันต้องนั่นน่ะ
เอาเราใส่น้อยนึง
นี้นะแช่ไว้ไว้ต้มหมอ
สมุนไพร
เรามาพา
เรามาพาน้อยนึง
เอาน้ำปะนะมาผ่ายจังหน่อยรู้อยู่ไหน
เอ๊ะ
น้ำปลาเนี่ย
รถนอนปักไก่ร้อยห้าสิบไปเอาไปเอาเลยของผม
ปลาปลาปลา
เสียครับเสียว่าอะไร
อันเดะป๋าป๋าเฮ็ดแล้วอยู่เด้น่ะเออป๋าก็เฮ็ดแล้วครับ
ใส่ถุงแล้วแช่ผัก
อืม
ปลาดุก
คือบ่มัก
เรียบร้อยแล้วปลาดุกปลาคอ
กัดได้มักบ่ ได้มักได้เกียร์บ่
มันหน่อยเด้
ยังไม่ได้หยับเลยครับว่าจะต้มหมอปลาร้า
เอา เอาเอาเซไปก่อนสัน
มีอยู่ใช่ไหม
คุ้มเอาเซก่อนนะ
เอาไว้นะเดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งก็เบิดเลย
ฮะ เบิดแล้วเตี๋ย
บ่มีเด้
ตอนเนี้ยแต่น้ำเย็นอยู่
เออมันเหลืออยู่ข้างใต้อยู่มันเย็นอยู่เนี่ยอากาศเย็นเย็น
แต่เมื่อวานน่ะเขาใส่บ่ได้ น้ำแข็งมันไหลายอยู่
เนี่ยมันบ่มีน้ำมาละ
เมื่อวานน่ะ
เพราะเมื่อวานนี่เขามาพักแล้วมันเดียวน้ำแข็งใส
โอ้แมนเออมือก่อนมันสระบุรีเดียววะ
มือก่อนสระบุรีมันบ่มีน้ำแข็งเนาะ
บ่ได้ บ่ได้ไปห่างใต้ตัวใต้ไอ้ศาลาวัดหลวงพ่อตัว
คือบ่บอกมือเวียนนี้ซื้อเอาก็ได้ตัว
ว่าไปซื้อมือวังเลี้ยงตอนเขามาลงกับบ่ได้อยู่
โอ้มันก็ได้
ไปไปห่างไปห่างใกล้ศาลาวัดอีกหลาย
เอ้ยรุ่นนั้นไม่ได้ลกคนเลยนะ
ต่อภาษีไปนี่เตาแก๊สมีทะเบียนด้วย
ชัยภูมิเลยนะตีตายชัยภูมิเลย
ยังยังบ่ขาดยังบ่ขาดหรอก
อันนี้ป้ายรถแห่บ่บ่
แม่นบ่
อ้าวไปยังอะหนาวบ่
ฉัน
คือได้ยินเสียงว่าอะไร
แก๊สดับ
เอ๊ะเอา
ไปเร่งแก๊สเร่ง
โอ้
ปาด
คืนซ้ายถนนไปทางขวามันก็รับแล้วนะ
โอ
ก็มันเกลียด้มันหน่อยมันบ่ฟูหรอกบ่คือจั่งใดคือ
ย
แม่น
มัน
บอก
ครับแก๊สมันเริ่มจะหมดแล้วครับ
เป็นน้ำลมซื่อ
ทั้งสองอัน
บ่ พอมือใกล้มือไปออก ปรากฏว่าพี่น้องเล้งเด้ออันเนี่ยจักเอียงมันบ่รู้
อันยังนะ
บ่รู้
โอ้พี่น้อง
อิหยัง
อย่าว่าหยัง
แต่ผมว่า40น่ะมาน่ะเลขเตาเลขเตาผมอะ
เอาสิไป
อันของผมอันเนาะ
อ้าวว่าแล้วว่ะ
ป๋าสิบอกเอาป๋าสิบอกเอาเดี๋ยวสิว่าบ่บอกเด้
เออ
แต่ว่าคันออกคันคันออกตัวนี้ห้ามมามามาขอเด้
เนี่ยเขาเอาเงี้ย
ครับ
เออวัด
เจ้าสิออกให้ไปซื้อเอา
วัดหนาเลยดิ
มื้ออื่นนี่ล่ะครับ
อ๋อ
มื้ออื่นนี่เลขออกมื้อนี้
อีหยังอีหยัง
สองสามครับตัวเดียวเลย
สองสาม
ห้ามกลับ ครับกินครับ ใจบ่
ย่านจะเหยียบงู
ฮะ
ภาษาสกลว่าย่านจะเหยียบงู
เย่ ของเจ้าได้น่ะแหม่เดี๋ยวนี้ผมซื้อลอตเตอรี่มันเป็นหมื่นหรอกโอ้จะบ่ได้บ่หยอก่เลย
นั น
ทีเด็ดเลยเนาะไม่ใช่ทีเด็ดครั้บ
โอ ย
แต่ว่าบอกบอกอีกตัวหนึ่งคือ ผมผมเป็นเสี่ยงเซียมซีอยู่วัดโคกกลางได้เลขหก
อ๋ อ
ได้เลขหกตัวเดียว
อืม
แต่ว่าสองสาม
แสดงว่ามีหก
แต่สองสามมาได้ไสบ่รู้บ่บ่บอกดอก
ปะ
พวกเก้าตัวเดียวกันแต่
อ่าปะปะว่ามีหกแมันบ่ผมว่าบ่มีมั้ย
โอ้ยกินง่ายโพด
โอ้มักบ่คือกันเนาะคนละ
เอาไปโลดเงินอยู่ในหันน่ะโอ้บ่มีหกกับหกสิบประตูพุ่นเนาะ
โอ้โห
อันว่าผมว่ามีแปดจังซี่ก็ว่าได้เนาะแม่นบ่
ก็
เออ
ผมมักแบบนั้นเนาะ
มันมันแรกมันเลยเนาะ
เออสุดสร้างกันเนาะเก้าประตูพุ่นเนาะ
บ่รู้ละเหลือแต่หางอื่นลงเบิดเลยโอ้
เอาแต่มันอยู่นู่นมันมีสามด้วยมันมีเลขสามกับเลขเลขสามตัวกับเลขสองตัวใช่ป่ะ
มาสุดสร้างกันเลยว่าเออผมว่ามีนั่นมีนี่เออ
บ่บ่สน
จังได๋โอ้ย
บ่สน
นี่แหละ
เก้าเก้าเลขสิบตัวเก้าตัวกินไปเบิดแล้วเนาะโอ้ยตายไปอยู่ในมุ้งเลย
นี่แหละ นี่แหละลูกน้องเสียแล้ว
กินกันคักโอ้เจ้าว่าเด้อโอ้เงียบ
เดี๋ยวพี่เชนรอผมด้วยไปด้วย
บรรยากาศหลังงานครับ
ฮะ กินข้าวก่อนข้าวอยู่ไสรอบแรก
อันนั้นแหละ
รอบแรกเขียน ต้องไปก่อน
ปรุงไว้เนี่ยปรุงไว้เนี่ย
ผมผมไปถึงฝ่ายเด้
เขากลับมาแล้วหิวฮะ
ถึงฝ่ายเด้ของผมของผมมาเคยเชียน
เอาปรุงปรุงปรุงเว้ย
โอ้ มันยังไม่สุกเลยป่า
โอ้ยง่วงตัวใหญ่กว่านี้ดอกเว้ย
โอ้นางบังไฟซอยกันดีกว่ามันหมดสุกแท้วะกว่า
สุกไปพอสุกไป
ยังครับ
อืม
มันสี่สิบ
เอาปรุง
แต่
ห้านาทีเลยนี่
ตามป่าก็ได้อ๋อ
แต่ผมว่ากินดิบได้เนาะแต่หมูเขายังกินดิบงัวมัน
มันโตใหญ่กว่านี้หาเทียพุ่น
ผมก็
แมนโอ้
เอามีเดียมมีเดียมก็ได้ดอก
เออ
โอ้โห
เอาบิบแบบมีเดียมจ้ะ
เออ
จะใส่น้ำผมได้ป่าจุน้ำเลย
ใส่โหลบ่เป็นหยังว่าได้แซ่บว่าจะเฮ็ดหวาน
ข้าวคั่ว
ใส่พอได้กินก็ได้ว่าได้เฮ็ดอย่าเฮ็ดหวานก็แซ่บเลย
กิน
ไม่หวานผมไม่กิน ไม่หวานครับ
ฮะไม่หวานไม่กินใช่ไหม
บอไม่หวานไม่กิน
ฮะไม่กินหวานหรือไม่หวาน
ไม่กินหวานซะหน่อย
ไม่ไม่
โอ้ย
ไม่หวานไม่กิน
ค่อยไม่ค่อย ถ้าถ้าถ้าอาหารป่าไม่หวานครับ
ดูครับพระเยซูครับ
โอ้โห
ไป
ของแท้ครับเฮ้ย
บ่น้ำตาลครับน้ำตาล
เฮ้ยบ่เป็นหยัง
โอ้ของแท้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 
มีส่วนช่วยให้คนไทยมีงานทำ
นะกี่บ่ล้อหอดใส่ผักมาได้ดอกพี่น้องแก๊ดบ่แก๊ดบ่เฮิงเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับ
เออ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ